ทำอะไรกันครับลูก พี่แว่นเล่นคนเดียวเหรอลูก อุ้ยทำไมมาอยู่ ใต้แสงไฟแท้ อุ้ย ทุ่มหนึ่งแล้วยังไม่ไปนอน สวัสดีค่ะนายแว่น แว่นมีกันว่าสวัสดีค่ะแว่นหากิน ของกินอยู่เนี่ย ทำไมพระเอกมานอนตรงนี้ล่ะลูก โอ้ก็มานอนเล่นตรงนี้มันเย็นดีเลยเดี๋ยวก็ค่อยเข้าไปนอนเลย ทำไมไม่เข้าไปนอนลูก แม่จ๋าก็เปิดพัดลมไว้ให้แล้วอะ มันก็เย็นสบายแล้วอะเครื่องเบลเลอร์เบล่าล่ะ โอ้ไม่อยากไปแล้วโอ้ก็อยากนอนตรงนี้ลมมันพัดมาแล้วมันก็เย็น อันนี้อากาศร้อนร้อนนะครับทุกคน วันนี้โอ้เป่าพัดลมทั้งวันเลยเหรอลูก นอนเป่าพัดลมกับยายทั้งวันเลยเหรอครับ คนเก่ง หัวหนกๆนี่หัวหนกๆหัวแหลมๆนี่ วันนี้โออาบน้ำแล้วนะครับ ตัวหอมเลย ตัวหอมเชียว อ่ะพี่แว่นทำอะไรเอ้าตกใจอะไร <laughs> พี่แว่นก็เลย อุ้ยมะละกอสุกแล้วพรุ่งนี้จะได้กินแล้วนี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเก็บไปละเดี๋ยวกระรอกกระแตมันมากิน หนูอย่าไปเล่นมั่วนะลูก เป็นไฟโซลาร์เซลล์นะครับทุกคน ติดไว้ให้น้องๆเวลา ดึกๆปวดชิงกระช่อง แม่ดิกนอนแล้ว แม่ดิกนอนตากพัดลมแล้ว แว่น ออกมาไหมลูก ตรงนี้ต้องเอาออกละ เพิ่งถางหญ้าตรงนี้เสร็จนะครับ อาทิตย์ก่อน วันก่อนก็จะเห็นรกๆวันนี้ก็สะอาดขึ้นแล้ว แต่เอาออกยังไม่หมดนะครับเหลือตะไคร้เดี๋ยวก็จะเอาตะไคร้ออก พี่แว่นอย่ากินไปมั่วนะลูก กองทรายเด็กน้อย แบนแต๊ะแต่แล้ว โอ้บรรยากาศแม่น้ำมูลข้างหลังบ้านมองไม่เห็นนะครับ โอ้ไม่เข้าไปนอนเหรอลูก มาริโอมาริโอ คันนี้ทำไมมันร้อนเนาะเนาะ ลมก็ไม่มีเลยล่ะใช่อยู่แล้ว ลมก็ไม่มีแล้วโอ้ก็เลยร้อนแล้วโอ้ก็เป็นคนขี้ร้อนละ ปะไปนอนปะลูกปะ ตาหวานฉ่ำแล้วปะ แม่จ๋าปูผ้าให้แล้วครับ ไปเร็วลุกขึ้น ปะลูกปะ หรือนอนตรงนี้มันเย็นเหรอเห็บจะขึ้นนะมานอนตรงนี้อะ ลมอ่อนๆมาละ ลมอ่อนๆมาแล้ว แม่ดิ๊ก แม่ดิ๊กนอนแล้วเหรอลูก นี่ลมมาแล้วลูก เย็นสบายเลย วันนี้แม่ซักผ้าให้ ผ้าปูที่นอนให้หอมฉุนเลย ไปไหม หนูก็อาบน้ำแล้ว เอาพี่แว่นนะ เอาพี่แว่นนะก็ไม่มาสักทีหนึ่งนะ แว่นเอ้ยไปกินไปมั่วนะ แว่น อันไหน แล้วจะไปนอนทำอะไรตรงนั้นล่ะ อยากน่ะสินอนเล่นเฉยๆป๊าป๊าตรงนี้มันเย็นดีแห้งอะ ตรงนี้มันเย็นดีอะแว่นเลยอยากมานอนเล่นน้อยหนึ่งอะ แต่แว่นมากินหยังแน่นอนแว่นสัญญาแล้ว สัญญาก่อนไม่กินอะไรใช่ไหม ไม่กินอะไรที่มันสกปรกใช่ไหมแนะ ไม่เอาลูก พี่แว่นขา อะไรอ่ะ อุ้ยกินไปมั่วนะ ไปเข้าบ้านนะ มันไม่ใช่เวลาเล่นแล้วลูกมันต้องเข้าไปนอนได้แล้วค่ะ แม่น่ะอยากเล่นอยู่อ่ะ ไปเร็วๆ ไปเร็วๆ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 อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยไปเร็วๆไปนอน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 ได้แล้วไป โอ้ไม่เล่นแล้ว แค่มานอนเล่นตากอากาศเฉยๆเดี๋ยวก็ไปนอนแล้วปะ หนูอะไปนอน แม่นะไม่ท่านอยากนอนนะป้าป้าแม่นมาง่วงอะ ป้าก็ไปนอนเนี่ยป้าป้าไปหาอาบน้ำเนี่ย ทุ่มหนึ่งแล้วไปนอนได้แล้วครับ ปะลูกปะ อุ้ยกินอะไรอ่ะ อุ้ยใบไม้ ใบมะขามติดปาก ไปลุกขึ้นครับ ไปเร็วๆป้าปูผ้าให้เร็วแล้วเดี๋ยวพี่แว่นไปนอนก่อนนะ แม่ดิกนอนตักพัดลมเลย พี่ตังนอนแล้ว พี่ตังนอนแล้ว ตังนอนแล้วเหรอลูกก็ตังก็นอนแล้วตังมันง่วงเป็นเนี่ยมันทุ่มหนึ่งเนี่ยไม่ได้ว่านอนก็แล้วแต่ไผแล้ว โอ้ก็จะนอนเหมือนกันเหรอโอ้ไม่ต้องเข้านอนในกรงแล้วลูกนอนข้างนอก มันอึดอัดเร็วๆ เอาแล้วเข้าไปทำอะไรก็ไม่รู้ กรงมันเล็กเกินไปล่ะ มันเหมาะสำหรับแม่ดิ๊กแม่ดิ๊กตัวสั้นกว่า พี่แวนก็จะนอนในกรงนะครับ ส่วนพี่โอก็จะนอนตรงนี้นะครับแล้วก็เปิดพัดลมให้นะครับ เมดี้ก็จะนอนกรงนั้นนะครับ ฮั่นแน่โชว์สเต็ปละหนึ่ง โชว์สเต็ปละหนึ่ง
เอาไปนอนใต้พัดลมไป
นอนใกล้พัดลมแท้นี่โอ้ยแมงไม้ขึ้นตัวคุณเว้ย ไหนหันหน้ามาดูหน่อยหันหน้ามาใหม่ดิ เอาเครียดยังให้กันบัดนี้ โอ้ตัวเองก็ตัวเล็กอยู่นะ เข้าไปนอนทำอะไรเลยนั้น โอ้ก็อยากนอนตรงนี้มันอบอุ่นดีเลย มานอนผ้าตัวเองเร็วๆ ไม่เล่นยีโอกเหรอเป็ดโอกอยู่ข้างบนหน่อย ที่แว่นไม่ไปนอนผ้าลูกมันเจ็บขานะนั่น ลูกสาวเธอนอนเป่าพัดลมคือแต่ นอน หลับละ ไปนอนที่นอนแม่เฉยเลย ไปนอนที่นอนแม่เฉยเลยแล้วแม่ก็มานอนข้างนอกเฉยเลยเหมือนกัน อาเวียนก็นอนตรงนี้อาเวียนก็สินอนตรงนี้เดี๋ยวเล็กน้อยเวียนก็เข้าไปนอนในกรงอ่ะ เปิดกรงไว้ให้ แล้วหนูก็จะเข้าไปตรงนั้น เป็นผ้านอนนุ่มๆเลยนะ แวะ